UGREEN นะครับ อุปกรณ์สำหรับ เชื่อมต่อนะครับ ของ MacBook นะครับ ซึ่งก็จะเชื่อมต่อนะครับไปยังพอร์ตต่างๆนะครับ ซึ่งของผมนะครับซื้อมาก็ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ซื้อครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตลอดนะครับ ซึ่ง ก็จะมีพอร์ตอยู่หลายพอร์ตด้วยกันนะครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีพอร์ต วี จี เอ นะสำหรับต่อโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีพอร์ต มีพอร์ต แลน นะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อสาย แลน ได้นะครับ MacBook Pro นะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่ผมใช้นะครับ ก็ จะไม่มีนะครับ พอร์ต แลน ให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องซื้อ Adapter เพิ่มเข้ามานะครับ นอกจากนี้นะก็จะมี ช่องเสียบ Micro เอส ดี นะครับ และก็ เอส ดี card นะครับ ที่ต้องมีถาดด้วยนะครับ และก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น พอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ มีตั้งสามพอร์ตนะรุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับ เราต้องการใช้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ซึ่ง ปลายของอีกด้านนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับสำหรับเชื่อมต่อนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับก็ เสียบนะครับในช่อง Thunderbolt นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ อุปกรณ์ก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมได้ นี่นะครับ ก็จะมี เอส ดี card นะครับขึ้นมานะครับ สองช่องด้วยกันนะครับ ซึ่งผมได้ เสียบอันนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีสายแลนนะครับ เราก็สามารถ ที่จะเสียบนะไปยังช่องนี้ได้นะครับ สะดวกมากนะครับทุกคน ผมเคยลองซื้อนะครับ อุปกรณ์ที่ มีราคาถูกนะครับ ปรากฏว่าใช้การไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณใช้อุปกรณ์นะที่เป็น MacBook นะครับ หรือว่า iMac นะครับ เราก็ต้องยอมลงทุนนะครับ ที่ต้องซื้อนะครับ Adapter สำหรับแปลงข้อมูลนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเกือบปีแล้วนะครับ ทุกคนใช้งานได้ นะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับในการรับส่งข้อมูล นะครับ การเชื่อมต่อสายแลนที่มีความเสถียรนะครับ แล้วก็ การเชื่อมต่อ โปรเจคเตอร์นะครับ รุ่นเก่าๆก็สามารถใช้ได้ หรือว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หรือแม้แต่นะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็มีความเร็วนะครับในการรับส่ง ข้อมูลได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็ควรมีติดตัวไว้นะครับสำหรับ UGREEN ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น Adapter นะครับที่สามารถนะใช้ได้ทั้งอุปกรณ์นะครับที่เป็น MacBook นะครับ และก็นี่ครับสามารถใช้ได้ กับ iPad ด้วยนะครับ นี่นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง iPad นะครับ Air สี่ นะครับแล้วก็ MacBook ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และคุณล่ะครับมี Adapter ตัวนี้บ้างหรือยัง